ยบจบสวยนะ ขึ้นซุปเปอร์แน่นอนแบบนี้ ขึ้นเปล่า อ่า mega ละ mega ละ
อย่าลืมกด subscribe และกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะคะ วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมสำหรับผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ผู้ชมทุกท่านควรใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ กับช่องเทพหญิงเกรียนสล็อตนะคะ เอาวันนี้เรามาอยู่กับเกม Totem Wonders นะคะ อัศจรรย์โกเทมนี่เองนี่ มาดูเกมกันเลยนะคะ เกมนี้จะมีแค่หนึ่ง สอง สามแถว ตัว Y จะเป็นแบบนี้นะคะ หุ้นของเราวันนี้มีทั้งหมด ห้าห้าห้า กลับมาอีกครั้งกับโครงการเลขสวยนะคะ อ่า อันดับแรกเราก็ปรับเบ็ดเหมือนเดิมนะ สิบบาทไปเลยแล้วกัน อ่า มาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะ กดเล่นเองก่อน โอ้ เฮ้ย อ่า สี่บาทเบาๆ เฮ้ย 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 อุ้ย อ่า มาละ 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 โอ้ย เบ็ดนี้ไม่ได้เรื่องเลย ขอเพิ่มเบ็ดแล้วกันนะ สามสิบบาทไปเลยกัน วัดไปเลยค่ะ เฮ้ย ขอให้มันล้างลายให้เราสักครู่นะคะ หมุนอัตโนมัติก่อนนะคะ ติดรอบ เป็นยังไง เอ้ย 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 เออ พอได้ว่ะ อีกเจ็ดครั้งนะ เฮ้ย โอ้โห เงินรางวัลก้อนโตนะ เท่าไหร่คะเนี่ย เฮ้ย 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 ขึ้นเมกาแล้ว จะขึ้นซุปเปอร์หรือเปล่า อ่า ซุปเปอร์เมกาหนึ่งห้าเจ็ดห้านะ อ่า เราหมุนอีกห้าครั้ง อุ้ย คูณสองนี่รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย อ่ะ เพิ่มเบ็ดต่อแล้วเล่นเองไปเลย โอ้โหวันนี้ไลน์ไม่ค่อยดีแฮะ เฮ้ย เฮ้ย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  feature คู่ เท่าไหร่คูณเท่าไหร่ ตุ๊บคูณสามเงินรางวัลก้อนโตนะเท่าไหร่กันเนี่ย ขึ้น mega แน่นอนแบบนี้ อ่า มันลุ้นว่าจะขึ้นซูเปอร์หรือเปล่านะ สองพันกว่าบาทแล้วนะ super mega แล้วจะหยุดที่เท่าไหร่นะ ยังไม่หยุดนะ อ่าสองเก้าสองห้าโอเค พอไปได้นะ เฮ้ย เข้าอีกแล้วนะ feature คู่คูณเท่าไหร่ คูณห้าเลยเฮ้ยคูณห้าคูณห้า คูณที่สิบห้านะเงินรางวัลก้อนโตอีกแล้วโอ้ คูณห้ากับคูณห้านะ หวานเจี๊ยบสิคะแบบนี้ ขึ้น mega แล้วนะขึ้นซุปเปอร์นะจบที่เท่าไหร่นะจะถึงห้าพันหรือเปล่า super mega แล้ว อ่ายังไม่หยุดยังไม่หยุด หวานเจี๊ยบอีกแล้วนะสามเอ้ยเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท โอ้ มามาลุ้นกันต่อนะ เบ็ดร้อยละกันลุ้นไปเลย ฟิวเจอร์คู่ มาแล้วนะดูที่จะคูณเท่าไหร่ เบ็ดละร้อยนะ คูณสามกับคูณสองโอเคได้อยู่ เงินรางวัลก้อนโตนะ จะจบที่เท่าไหร่นะ เมกาแล้ว เวลาร้อยนะ super mega มา อ่า หวานเจี๊ยบอีกแล้วท่านผู้ชม ห้าเก้าสี่ศูนย์โอเค ไปต่อนะ เดี๋ยวขออีกสักรอบ เท่าไหร่เนาะแปดร้อยโอเค ไม่เข้า feature คู่อุ๊ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วแบบนี้มาแล้ว feature คู่นะคูณเท่าไหร่คะเนี่ย คูณสองกับคูณสาม เป็นคูณหกเงินรางวัลก้อนโตนะคะ อ่ะจบที่เท่าไหร่จบที่เท่าไหร่มาดูซิ bet ละร้อยเลยนะ ขึ้น mega แล้ว ขึ้นซูเปอร์หรือเปล่า ขึ้นแน่นอนชัวร์ป้าบ นั่น bet ละร้อยนะ ขึ้นรางวัล super mega แล้วว้าว หกพันนะ เดี๋ยวขอเข้าอีกสักรอบพอละ จะเข้าหรือเปล่าเนาะ สองอู้สี่ร้อยเลย โอเค เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว คูณเท่าไหร่มาลุ้นกันนะ คูณห้า โอ้เลยคูณห้า คูณสามและคูณสอง เงินรางวัลก้อนโตนะ หวานเจี๊ยบจบสวยนะ ขึ้นซุปเปอร์แน่นอนแบบนี้ ขึ้นเปล่า อ่า mega ละ mega ละ หวานเจี๊ยบ bet ละร้อย เอ้ย bet ละสี่ร้อยเลยนะ ยังไม่หยุดนะ อ่า super mega แล้ว จะจบที่เท่าไหร่นะ จบสวยอีกแล้ววันนี้ อุ้ย หนึ่งแสนหนึ่งศูนย์หนึ่งสองแปดศูนย์โอ้โห พอละ พอละ หวานเจี๊ยบแล้ววันนี้ อ่ะ ก่อนจากกันไปนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่องเทพหญิงของเราด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปละกันค่ะ บ๊ายบาย